สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์อยู่ที่หน้าโรงเรียนกุฉินารายณ์ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ร้านต้นไม้นี่ครับ อยู่ตรงข้ามหน้าโรงเรียนกุฉินารายณ์เลยนะครับ ชื่อร้านว่าร้านโฟกัสพันไม้นะครับ นี่ครับจำหน่ายพันไม้นานาชนิดนะครับ พร้อมรับจัดสวนด้วยนะครับ ปูยะปูหญ้าสนามนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าร้านนะครับนี่อันนั้นออกมาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนกุฉินารายณ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ จะพาดูบอนสีนะครับ บอนสีมีเยอะแยะเลย ตอนนี้ที่กำลังนิยมที่สุดก็คือบอนสีนะครับ เดี๋ยวจะพาชม นี่ครับ บอนสีแล้วก็ไม้ใบด่างนะครับ อันนี้เป็นบอนสีของฮกหลงนะครับ นี่ครับฮกหลงฮกหลงฮกหลงกระถางนี้ต้นเท่าไหร่นะครับ สามร้อยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยกัดสีเรียบร้อยแล้ว มีส่งออนไลน์ไหม ร้านเราส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับอ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรนะครับ ถ้ามีส่งออนไลน์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวจะ ติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ครับใบกัดสีสวยมากครับ นี่สองใบใหญ่เลยนะครับสามร้อยนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ เมื่อเทียบจากราคาที่อยู่ตามสวนจตุจักรแล้วก็ร้านต้นไม้ที่อยู่ในเมืองนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ รุ่นเล็กลงมานี่รุ่นเล็กลงมาเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ยังไม่กัดสี สองร้อยนะครับนี่ฮกหลงนะครับฮกหลงนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ วัวแดงวัวแดงนี่ต้นเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ ท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากครับกำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับวัวแดง นี่ นี่ครับ นี่มันจะมีแดงๆอยู่ตรงหลัง มาดูต้นนี้ครับ สะดุดตามาก ต้นนี้ต้นอะไรครับนี่
บางคนก็ว่านั่งไหมครับบางคนก็ว่าขุนวิยังก็ขุนศรีวิชัย
อ๋อคือเจ้าของร้านเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ชื่อบางคนก็บอกว่าเป็นนางไหม บางคนก็บอกว่าเป็นขุนศรีวิชัยนะครับ ดูถ้า เอฟ ซี ได้ดูนะครับ หรือว่าได้เห็นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ลักษณะต้นแบบนี้นี่เขาเรียกต้นอะไร มีต้นเดียวเหรอครับ อยู่ที่ร้านเรา เพิ่งได้มาเหรอครับ ราคาเท่าไหร่ครับต้นนี้ <laughs> อันนี้คือที่เราซื้อมานี่เจ็ดพันแล้วครับนี่ครับ ครับ อันนี้เจ็ดพันนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยครับ นี่ ดูไกลๆนะครับแล้วก็ให้ดูใกล้ๆอันนี้แพงที่สุดในร้านแล้วใช่ไหม ครับต้นไม้ต้นที่แพงที่สุดในร้านนะครับนี่ อันนี้พ่อพงเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นบุญตาเนาะ ครับได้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 ชมนะครับไม้สวยๆราคาแพงๆนี่ครับ เป็นพันเป็นบอนชนิดไหนชื่ออะไรยังไงก็ถ้าเกิดใครรู้จักก็ คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้นี่ถ่ายได้ใช่ไหม
ขายค่ะ
ต้นเนี้ย ถูกกฎหมายแล้วใช่ไหม
ได้ค่ะถูกแล้วค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้กระท่อมนะครับ เสียบยอดเหรอครับนี่
เดี๋ยวยอดจากพันก้านแดงค่ะ
อ๋อเราต้นตอเป็นต้นตอของอะไร
ต้นกระทุ่ม
อ๋อครับต้นอะไรนะ
ต้นกระทุ่ม
กระทุ่ม อ๋อครับ กระทุ่มใส่ใบกระท่อมนะครับนี่ ยอดสวยๆเลย ครับราคาอยู่ต้นเท่าไหร่ครับนี่
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ ครับสวยต้นสวยมากครับนะยอดสวย ดูในกระถางนี้ ในกระถางนี้เป็น อะไรนะกรุงไกเซอร์เหรอ
เจ้ากรุงไกเซอร์กับเดนมาร์ก
อ๋อเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับนี่กระถางเท่าไหร่ครับอันนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไม่แพงเลยนะท่านผู้ชมไม่แพงนะครับ ดู ที่เขาไปซื้ออยู่ตามร้านแถวกรุงเทพนะครับ ราคาก็จะแพงมากๆนะครับ ตอนนี้ก็คือ เป็นที่นิยมเลยนะครับใครๆก็ต้องรู้จักได้ยินเคยได้ยินชื่อนี้พ่อพงเองก็ เพิ่งได้มาสัมผัสใกล้ๆนี่แหละครับเพราะว่าคุ้นเคยอยู่แต่กระฮกหลง นะครับต่อไปพ่อพงเองก็ต้องศึกษาแล้วครับว่าอาบอน มีอะไรบ้างนะครับนู่นอยู่ทางนู้นก็มีนี่ อันนี้คือต้นอะไรครับต้นใหญ่จังเลย นี่
ตัวนี้ผมก็บ่มั่นใจคือกันครับ
ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ ขอโทษนะครับพ่อค้าก็ยังใหม่สำหรับบอนเหมือนกันใช่ไหมโอ้ครับ ร้านร้านเราก็เพิ่งอ่า
ส่วนผักคณะจัดสวน
<laughs> ถนัดจัดสวนนะครับเพิ่งหันมาใส่อ่าบอนสีนะครับยังไม่ทราบชื่อนะครับพ่อพงเองก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรนะครับขอถ่ายให้ท่านผู้ชมชมก่อน นะครับนี่แต่ว่าตัวนี้นะครับนี่พ่อพงสนใจตัวนี้แหละครับ อันนี้ เรียกว่าไก่สุพรรณเหรอครับ ครับไก่สุพรรณนะครับถ้ากัดสีแล้วจะเป็นสีชมพูนะครับเห็นแม่ค้ากับพ่อค้าบอกว่าใบจะใหญ่มากนะครับ อ่าราคา เพิ่งขายไปต้นละห้าพันนะครับต้นใหญ่ นะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับ พ่อค้าขายอยู่ที่สองร้อยนะครับเดี๋ยวแอดก็จะจัดไปสักหนึ่งต้น ขออนุญาตดูตรงนู้นได้ไหมครับ ครับ นี่ตอนนี้ก็มีหนุ่มๆทำการ <laughs> แพ็คบอลอยู่
พนักงานอยากอายแล้วเดี๋ยวบัดนี้
อ๋อครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับ เจ้ากรุง
เจ้าคุณเมื่อกัน
อันนี้บรรดาเจ้ากรุงเนาะนะมันเหมือนกัน
นี่ตัวนี้กำลังกัด
เออต้นนี้สวยมาก
ตัวนี้กำลังกัดสี
อันนี้ก็เจ้ากรุงเหรอครับ
ครับเจ้ากรุงเดนมาร์ก
ใช่ค่ะ
อันนี้อันเดียวกันใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
ทำไมสีไม่เหมือนกัน
มันกัดสีมันคือกัน
ที่ในกัดแล้วครับ เริ่มกัดแล้ว
โอ้แต่ว่าอันนี้อันนี้จะสีเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกใบ
อันนี้กำลังกัด ค่ะ กระดูก
กระดูกใบสีแดงครับ
ครับ
แต่อันนี้จะออกสี สีอะไรอ่ะเขาเรียกอ่ะ
สีชมพูสีสีโอรสบอก
ครับ ใบเต็มเลยนะครับ ออกใบเต็มเลย นี่ครับ เยอะมากกำลังขยายใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เฮ็ดตามออเดอร์ค่ะ
อันนี้ทำตามออเดอร์ อันนี้มีแสดงว่ามีออเดอร์เรียบร้อยแล้ว
อันนี้มีคนเอาแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
เฮ็ดตามออเดอร์
อืมดีมากๆเลย นี่ครับ
ออเดอร์ไก่สุพรรณจะมีอีกอยู่เดี๋ยวจะบอกเรามาขาย
ออเดอร์ไก่ไก่สุพรรณน่ะจะมีเขาอีกอยู่เด้ค่ะ
ต้นต้นขอโทษนะครับผมขอถามหน่อยไอ้ต้นต้นที่เราลงไปนี้มีหัวไหมครับเนี่ย
มีหัวทุกต้นจ้ะ
มีหัวทุกต้น
มีหัวทุกต้นใช่ไหมครับ
ไม่ได้ผ่าหัวจ้ะ
อ๋อครับ
ซื้อไปได้หัวซื้อต้นนี่ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่ครับ นี่ โอ้มี มีหัวแล้วก็มีหน่อด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นี่นี่
บ่ได้ผ่าหัวเลยค่ะ
ครับ กำลังกำลังออกหน่อนี่นะครับ ต้นนะครับ
ผู้ใดซื้อไปก็คุ้มแล้วครับ
ผู้ใดซื้อไปก็คุ้มเพราะว่าบ่ได้ผ่าหัวเลย
อ๋อครับได้หัวด้วย ถ้า ถ้าต้นแบบนั้นอ่ะ เท่าไหร่นะอย่างต้นที่ถือมานะ
ลงกระถางกับราคาเดียวกันเบิดจ้ะร้อย
อ๋อลงกระถางกับไม่ลงกระถางกันราคาเดียวกัน
ค่ะ
ต้นเท่าไหร่นะครับ ลืมแล้ว
ร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อร้อยห้าสิบโอ้พี่จัดสักต้นดีไหมเนี่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
เออ
เดี๋ยวพวกไก่พวกไก่สุพรรณสิมาใหม่อีกเด้อ
ไก่สุพรรณซิมีเขามาอีกอยู่
อืม ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาต้นไหนดี เลือกให้พี่หน่อยต้นหนึ่ง
นี่เอาต้นที่กัดสีแล้วนี่
เอาต้นเอาต้นใหญ่ๆเลย
ผม
เอาสวยๆต้นไหน จัดสีต้นนั้นแหละใช่ไหมมีหัวใช่ไหม
มีหัวทุกต้นจ้ะ
มีหัว
แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนค่ะล่างโซ่ก็ได้อยู่นี่
<laughs> เออ เออ อันนี้มีกี่หน่อ
อันนี้
ต้นนี้กับต้นนี้ อันไหนสวยพี่ว่าต้นนี้เนาะสวยกว่าเนาะ
จ้ะใบมันใหญ่
เนาะ เออต้นนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กัดสีแบบนี้ค่ะพี่
อ๋อสีก็จะออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวมันจะกัดสีอยู่
ครับ แต่ว่าดูต้นนี้แล้วดู
เบิ่งมันแข็งแรงกว่าบ่
ดูมัน ครับดูมันแข็งแรงกว่าครับ เดี๋ยวพี่เอาต้นนี้แหละครับ ครับ
ต้นกระท่อม
นี่ครับ อืมนี่
นี่ค่ะต้นกระท่อมกระลาบปลูกใส่กระถางให้อันนี้รอลูกค้ามาเอา
โอ้ กระถางเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ต้นหนึ่งห้าร้อยห้าสิบกระถางหน่อยๆละสองร้อยแต่ว่าปลูกให้ฟรีจ้ะ
ห้าร้อยห้าสิบอ๋อ ครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ เบอร์โทรร้าน
ศูนย์เก้าเก้าหกสี่เจ็ดสี่สองเก้าแปดจ้ะ
ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าเก้าหกสี่เจ็ดสี่สองเก้าแปดค่ะ
ครับ ติดต่อได้นะครับ
ค่ะ
ออนไลน์ก็ส่ง
เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะได้เบิด
Facebook ก็มีชื่อ Facebook อะไรครับ
ค่ะ โฟกัสพันไม้กับเต้ยรุ่งโรจน์จ้ะ
อ๋อ โฟกัสพันไม้ตามร้านเลยนะครับตามตามชื่อร้านด้านในเลย
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ครับ นี่ครับ
ใกล้สงวนครับผม
ครับ ไหน อันนั้นอะไรนะ
ไก่สุดสงวนครับอันนี้
เดี๋ยวดูดูอะไรนะครับ ไก่
ไก่สุดสงวน
โอ้ ไก่สุดสงวน ครับ เดินเห่า ครับนี่ นี่แหละต้นนี้สวยๆนะครับอย่าลืมนะครับโฟกัสพันไม้นะครับอยู่หน้าโรงเรียนกุฉินารายณ์นะครับผม สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับนี่ จะพาดูหน้าร้านนะครับ นี่ นี่ครับชื่อ Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับสั่งได้นะครับ ร้านโฟกัสพันไม้นะครับอยู่หน้าโรงเรียนกุฉินารายณ์ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ นี่ สวยทุกต้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปจบที่ ต้นที่ราคาแพงที่สุดของร้านเลย ครับนี่ สวยมากครับ
เขาเจ้าขายกันต้นน้อยเพราะว่าไอ้เป็นพัน
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ